หลายๆคนก็ไปจ้องที่เลข ฝาโลงกันอยู่แล้วนะเพราะว่าหลายคนก็ต้องการด้านเลขฝาโลงก็จำได้ดีนะครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้เราไปแสดงความเสียใจกับท่านประวัติวันวินที่พ่อจากไปไม่มีวันกลับเดี๋ยวเราไปฟัง ติดตามเลขอายุติดตามเลขฝาโลงว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ คุณพ่อท่านประวัติแต่ก่อนท่านก็เคยซื้อเลขถูกบ่อยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปตามฟังกับจากท่านประวัติสังมงคลนะครับวัน
พร้อมกันเลยครับผม
พอดีมาร่วมบุญงานของ พ่อเสียวัดนะครับประวัติวันวินนะครับ พี่นิวนะครับพอดีพ่อของท่านเสียนะครับวันนี้ได้มา ร่วมบุญนะครับส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อนะครับ นะประวัติวันวินนะครับนี่ขออนุญาต
เราจะมาบอกมาเลยเนาะ
นะครับนี่นะครับขอแสดงความเสียใจกับ
ไปลงไปโทรศัพท์ไปได้กราบพระไหว้พระกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมเพียงตา
ญาติพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยเด้อนะครับ พ่อ ได้จากไป
เรนะโชยามา
ขอแสดงความเสียใจ
อิมินา สกา
แสดงความเสียใจนะครับพ่อท่านประวัติวันวินด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ ก็คือแสดงความเสียใจด้วยนะวันนี้เนาะ
ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นวันสุดท้ายของการที่จะ
นะครับ
แห่นะครับพ่อนะครับเพื่อที่จะ ส่งท่านนะเพราะว่าพูดแบบอันนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวช่องทุกช่องมีปัญหานะครับก็คงจะรู้นะครับที่แอดประวัติบางทีไม่ค่อยได้ไปไหนหรือว่าไม่ได้ไปทำงานเพราะว่ามีภาระเกี่ยวกับงาน ชาปนกิจของส่งดวงวิญญาณของคุณพ่ออยู่นะครับช่วงที่ วันนั้นอะผมเดินทางไปถ่ายทำน่าจะที่ศรีสะเกษเสร็จทีนี้ก็กลับมาก็ ประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ ทางบ้านก็ได้โทรไปแจ้งบอกว่าพ่อ สิ้นลมนะครับก่อนที่คุณพ่อจะสิ้นลมเนี่ยก็คือแก ได้เอาข้าวเอาอะไรไปป้อนให้แกปกตินะทีนี้ก็ประมาณสัก10 นาทีนะครับก็ มีการ นั่งเล่นโทรศัพท์คนที่ดูแลพ่อเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์ตกจากมือเขาก็เลยตกใจเขาก็เลย ไปดูพ่อทีนี้พอไปดูพ่อเขาก็เลยโทรคอลไปหาผม ก็เลย บอกว่าก็แกสิ้นแล้วแหละก็เลยบอกว่าให้ทางเนี้ยก็พอมาถึงก็คนชาวบ้านก็เต็มบ้านเต็มช่องอยู่ก็ทีเนี้ย ระหว่างที่ผมขับรถ กลับมา จากศรีขอรภูมินะครับจากศรีขอรภูมิผมก็โทรประสานงานนะครับไม่ว่าจะเจ้าอาวาสวัดแล้วก็ อาจารย์นะก็แล้วก็หน่วยงานเพื่อนๆต่างๆแล้วก็ผมก็ได้ประสาน ของพี่โก้นะครับ เพื่อที่จะนำโลงมาให้เนาะนะครับ เพราะว่าเรามีมูลนิธิเกี่ยวกับ การจะให้โลงฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็ทีเนี้ย พอมาถึงก็มาถึงก่อนพี่โก้อยู่พอทีนี้เราก็มาชำระร่างกายอาบน้ำ พ่อให้นะครับ ก็ อาบน้ำท่านเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จนี่พี่โก้ก็มาพอดีนะครับ หลังจากพี่โก้มาก็ หลายๆคนก็ไปจ้องที่เลข ฝาโลงกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าหลายคนก็ต้องการด้านเลขฝาโลงก็จำได้ดีนะครับ ฝาโลงก็จะเป็นเลข194นะครับ อันนี้เป็นเลขของฝาโลงเนาะ194แล้วหลายคนก็จะถามว่า
อายุ
อายุของคุณพ่อเนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะครับก็อยู่ประมาณตอนเนี้ยแถวเนี้ยเขาจับกันหมดอยู่ที่74 ปีนะครับ74เขา
74 ปีกับ 5 เดือนใช่ไหม
รู้สึกว่าลอตเตอรี่ รู้สึกว่าลอตเตอรี่หมดแล้ว
74 75
74 กับ 5 เดือน
74 กับ 5 เดือน แล้วก็
ครับ
มีอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนก็น่าจะเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับก็เกี่ยวกับด้าน บ้านเลขที่นะบ้านเลขที่พอดีท่านก็เสียที่บ้านเลขที่ของผมเนาะบ้านเลขที่33นะครับ33เนาะ
33
นะครับก็เป็นแนวทางที่บางคนก็ถามว่า มาแล้วต้องถามหาตัวเลขก็มันก็แล้วแต่เนาะก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนอยู่ที่บารมีของเราบางทีดวงเราสมพงษ์กันกับคนพ่อก็ได้แต่ถามว่าคุณพ่อเนี่ยท่านเป็นคนชอบเล่นชอบอะไรไหมเรื่องเล่นน่ะท่านตั้งแต่นี่มาแถวเนี้ยเขารู้ดีท่านก็เล่นแล้วก็
รู้จัก
ซื้อแล้วก็ถูกประจำเวลาท่านถูกเนี่ยเงินที่ท่านถูกท่านก็จะแจกซื้อนู่นซื้อนี่แจกชาวบ้านจนเขารักแกหลายๆคนก็รักพ่อแต่ว่าเรื่องของแกมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องสุราแกก็ชอบรำสุราเมาสุราเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นที่รักของเหล่าสุราอีกอย่างหนึ่ง
เป็นเรื่องปกติ
<laughs> มีอะไรครับ
ครับถ้าใครแสดงความเสียใจก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะแสดงถ้าเราไม่ได้มานะครับก็แสดงความเสียใจกับคอมเมนต์เราได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะ อย่างพี่ทิศพันธ์นะแล้วก็มณีแล้วก็
หญิง
<coughs> หญิงนะแล้วก็พี่
นิด
ลืมนะ
แม่นิด
พี่นิดพี่มนิดแล้วก็
นริน
พี่นรินทร์นะครับก็ทั้งสาม
จอนนี่
ทั้งห้าคนเนี่ยส่วนมากจะลืมชื่อ
ไปที่อื่นลืมจะ
<laughs> วันนั้น นะก็
ลืม
สมองเยอะใช้สมองเยอะวันๆเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้หลับคนเมาไปนั่งกวน
<laughs>
ครับก็
ก็ขอ
ทุกแสดงความเสียใจดีเด้อ
แสดงความเสียใจกับพี่ประวัติด้วยเนาะ
ครับ
ประวัติพันวิน
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่มาวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็หลายๆคนที่
ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ
เป็น FC หรือว่าทุกช่องก็ขอบคุณในการที่แสดงความเสียใจบางทีผมไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ทุกนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆยังคิดถึงผมนะครับตากแดดร้อนกันแล้วเดี๋ยวไปครับขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาที่นี่ก็คือที่นี่นะครับเป็นตำนานเมนรุหรือเมน นะครับ บ้านหลังสุดท้ายก็จะสวยที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เขาเมรุนี่สร้างหมดหลายล้านนะทุกคนนะครับ ก็ถือโอกาสมาแสดงความเสียใจกับท่านประวัติ วันวินนะครับ พ่อจากไปไม่มีวันกลับ มันก็จะมาเผาเมรุนี้นะครับ คือเมรุสวยที่สุดในโลกนะครับ ที่ออกทีวีบ่อย คือเป็นเมรุที่สร้างเป็นล้านนะครับ หลายล้านนะครับ เป็นเมรุที่ล่ำลือกันนะครับ เมรุที่นี่เดี๋ยวให้ FC ได้ดูเมรุบ้านหลังสุดท้ายที่มาเผา ก็สวยงามที่สุด เดี๋ยวแอดขออนุญาตเดินอ้อมให้ FC ได้ดูกันนะครับ เดินดูให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ เอ๊ะ ทำไมตำนานที่นี่เมรุขึ้นสวยมากที่สุดนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับทุกคนนะครับ ก็ถ่ายทำให้ดูเฉยๆนะ เพื่อเป็นบุญตานะครับ วาสนาหลวงพ่อท่านคิดถูกนะครับ สร้างบ้านหลังสุดท้ายให้เป็นที่เผานะ เป็นที่เผา เป็นละคนที่บ้านนี้ก็คือไม่น้อยหน้าใครนะครับ เพราะว่าเป็นเมรุที่สวย มูลค่าน่าจะหลายล้านนะครับ หลายสิบล้านนะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ เป็นเมรุที่ไม่เหมือนที่ไหนมีนะครับ ด้านข้างก็จะมีทั้งพญานาค มีทั้งนะครับ สร้างทั้งพระอินทร์พระพรหมนะครับ แอดก็เห็นดูครับ ทุกคนดูครับ ก็เลยอยากให้ดู เลขก็ได้แล้ว FC นะ ขออนุญาตล่ำลากันไปนะครับ สำหรับทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมและให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับ ล่ำลากันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม